ร้านพิซซ่านะครับที่ถนนคนเดินนครพนม นี่โหพิซซ่าแบบอร่อยอร่อยเลยนะ ครับราคาแค่39 บาทเอง ชิ้นเบ้อเริ่มเลย วันนี้เพิ่งพูดถึงพิซซ่าไปได้กินแล้ว ให้40ทอนบาทหนึ่งด้วยสุดยอด
<laughs> 50 บาท
โอเคครับ
Yes
<laughs> อันนี้สูตรอิตาลีเลยเหรอพี่
Italiano ค่ะ
เป็นแบบแป้งบาง
แป้งบางแล้วก็ไม่มีน้ำตาล
อ่า อ๋อไม่ใส่น้ำตาล แป้งนี่เราทำเองป่ะครับ
แป้งทำเองหมักเองนวดเอง
นวดเอง อืม
ผสมเองแป้งสาลีผสมชีสผสมชีสแล้วก็ผสมนมสด
อ๋อ อ่า ก็คือ นวดเอง
นวดเองค่ะ
ทั้งหมดอืม ส่วน ส่วนไอ้ขึ้นหน้านี้ก็คือแล้วแต่เราเลยใช่ไหม
หน้านี้ก็แล้วแต่เราจะใส่
อืม
ค่ะหน้าแล้วแต่เราจะใส่
ก็คือพี่ทำหน้าเดียวทุกครั้งเลยป่ะหรือว่าบางวันก็เปลี่ยน
บางวันก็เปลี่ยนค่ะ
บางวันก็เปลี่ยนหน้าเหมือนกันอืม
ค่ะ บางวันก็เปลี่ยนแต่ยังไม่ได้ทำซีฟู้ด
อืม
ยังไม่ทำซีฟู้ด
โอเค วัน
Restaurant
อ๋อ
มีร้าน
มีร้านอยู่ด้านหลังเหรอครับ ชื่อร้านอะไรครับพี่
ยังไม่มีชื่อร้าน
เหรออยู่ตรงไหนอะ
เปิด
อยู่ตรง
ตรง ติดกับครัวคลาสสิก
ครัวคลาสสิกคือซอยถนนเมนป่ะฮะหรือว่า อ๋อเดินขึ้นไปข้างหลังนี้ก็เจอแล้วครับ
อ้อมไป
อ้อมไป
ค่ะติดกับจะติดกับ ครัวร้านอาหารตรงนี้
อ๋อ
ค่ะหันหลังใส่กัน
อ๋อโอเคชื่อว่ามีป้ายชื่อขึ้นยังไง
ยังไม่มีชื่อ
หรือว่ายังไม่ได้
ชื่อมี พิซซ่าอิตาเลียนที่ติดเป็นภาษา
อ๋อเป็นแต่เขียนไว้ว่าเป็นพิซซ่าอิตาเลียนอืมโอเค ก็
ค่ะมี photo ลาซานญ่า
สูตรนี้ก็คือ อิตาลีเลยงั้นโอเคนี่ครับถนนคนเดินนครพนมนะครับ วันนี้เราได้กินหน้าแบบว่าใส่แฮมแล้วก็
เราไม่ <laughs> ที่จริงมันเป็นฮาวายเอียนนะคะแต่
ชีส อืม
ค่ะแต่เรามาใส่ไส้กรอกเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเอง
ก็ อืมโอเค
ถ้าดึงไส้กรอกออกก็จะเป็นฮาวายเอียนแท้ที่ไม่มีไส้กรอกเนาะมีแต่แฮม ค่ะสับปะรดก็ชีส
อืม อ่า โอเค
มอสซาร่าในหน้า
ครับผมนี่ครับ ราคาไม่แพงเลย 39เองถูกมาก
เอ้ย
เอาละครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
เดินต่อครับ